สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Queen Who Crown ตำนานราชินีวอนกยองตอนที่สอง แม้ว่าแชรยองจะไม่เต็มใจทำ แต่เธอก็ไม่สามารถขัดบัญชาของฝ่าบาทได้ ซึ่งระหว่างที่แชรยองรับใช้พระเอกอยู่ในห้อง นางเอกก็พยายามที่จะเข้าไปอยู่สักพัก ทว่าก็ไม่สำเร็จ จนท้ายที่สุด นางเอกก็ยอมกลับไปที่ห้องของตัวเอง พร้อมกับความรู้สึกเจ็บปวดภายในใจ เช้าวันต่อมา แชรยองก็เอาแต่นั่งเก็บตัวร้องไห้ เพราะความรู้สึกผิดที่มีต่อนางเอก ย้อนกลับไปในอดีต แชรยองเคยเป็นเพียงทาสที่ถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง ต้องวิ่งราวลักเล็กขโมยน้อยไปวันๆเพื่อประทังชีวิต จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอก็ไปขโมยของของนางเอก แต่นางเอกกลับไม่โกรธหรือรังเกียจเธอเลย แถมยังรับเลี้ยงพาเธอไปอยู่ด้วย และให้ชีวิตใหม่กับเธออีก ขณะเดียวกัน หัวหน้าซังกุงก็ได้เข้ามารายงานนางเอก ว่าตอนนี้นางกำนันที่ถวายตัวรับใช้ฝ่าบาท ได้กลับไปยังที่พำนักของตัวเองแล้ว การร่วมอภิรมย์ผ่านไปได้ด้วยดีเพคะ ทำเอานางเอกที่ได้ยินถึงกับเจ็บจี๊ดขึ้นมา แต่เธอก็ยังคงสงบนิ่ง สั่งให้หัวหน้าซังกุงทำตามธรรมเนียมในวังอย่างเคร่งครัดก็พอ นางมาจากชนชั้นต่ำ อาจจะโดนนางในคนอื่นดูถูกได้ เจ้าต้องควบคุมระเบียบให้เข้มงวด หัวหน้าซังกุงจึงได้น้อมรับคำสั่ง แล้วเดินทางไปพบแชรยอง ทำให้แชรยองยิ่งรู้สึกเสียใจ เมื่อรู้ว่านางเอกยังคงเป็นห่วงเธอ เธอก็เลยวิ่งกลับไป เกาะขาร้องไห้ขอโทษนางเอก นางเอกจึงบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอ แต่มันเป็นความผิดของคนที่แตะต้องตัวเธอต่างหาก ก่อนซังกุงคนหนึ่งจะเดินเข้ามารายงานนางเอก ว่าองค์ชายอีเจล้มป่วยไข้ขึ้น นางเอกจึงรีบรุดไปดูองค์ชาย และได้ช่วยดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำให้ด้วยความเป็นห่วง ไม่นานพระเอกก็เดินเข้ามาในห้อง แต่พอนางเอกไม่ยอมให้เขาแตะต้องตัวองค์ชาย เขาก็ได้ลุกเดินออกจากห้องไปทันที ไม่กี่วันต่อมา ยองชิวก็ได้พาองค์ชายอีบีลูกชายของเธอ มาคำนับถวายความเคารพนางเอกอย่างเป็นทางการ ก่อนนางเอกจะบอกว่า เดี๋ยวเธอจะเป็นคนจัดการเรื่องเรียนให้กับองค์ชายเอง เพิ่มเวลาเรียนให้มากขึ้น เพื่อให้เขาเรียนทันองค์ชายคนอื่นๆ เพราะถึงแม้จะเป็นโอรสของพระราชา แต่หากมีความรู้ตื้นเขิน ก็จะถูกพวกขุนนางดูแคลนได้ ยองชิวจึงได้ยอมรับคำสั่งด้วยความเข้าใจ ถึงแม้จะแอบคิดว่ามันหนักเกินไปสำหรับเด็กตัวเล็กๆก็ตาม ก่อนนางเอกจะหันไปพูดกับองค์ชายอีบี องค์ชายทุกพระองค์ล้วนเป็นบุตรของข้า ผู้เป็นพระมเหสี ดังนั้นนับแต่นี้ไป เจ้าก็เป็นบุตรของข้าด้วยเช่นกัน ด้านพระเอกก็ได้รับรายงาน ว่าทหารของอดีตพระราชากำลังซ่องสุมกำลังพล พี่ชายคนโตของนางเอกจึงได้แนะนำให้ส่งคนไปปราบปราม แต่นั่นกลับทำให้พระเอกโมโห ถามขึ้นมาว่าใครกันแน่ที่เป็นพระราชา จะให้ข้าทำสงครามกับทหารของเสด็จพ่องั้นหรือ ขณะเดียวกัน นางเอกก็ได้เดินมาดูการร่ำเรียนของเหล่าองค์ชาย ทำให้เห็นว่าองค์ชายอีบีเกียจคร้านมาก ไม่ตั้งใจเรียนเลยสักนิด เธอจึงได้ลงโทษองค์ชายด้วยการตี คืนนั้นพวกพี่ๆก็ได้มาบ่นกับนางเอกว่าตอนนี้พระเอกเปลี่ยนไปมากทำตัวเป็นปรปักษ์กับพวกเขาอย่างเห็นได้ชัด พี่ชายคนโตบอกว่าเมื่อครู่ตอนฝ่าบาทมองข้าทำเอาหัวใจข้าถึงกับหล่นวูบสายตาของพระองค์ราวกับว่าจะสั่งประหารใครก็ได้แถมช่วงนี้ยังมีฎีกาไปถึงฝ่าบาทขอให้ข้าสละตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพกลางอยู่บ่อยครั้งมันต้องมีใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ๆนางเอกจึงบอกให้พี่ชายคนโตสละตำแหน่งตามที่พวกนั้นต้องการไปก่อนเพื่อลดความขัดแย้งลง ทันใดนั้นยองชิวก็เปิดประตูพรวดพราดเข้ามาในห้องด้วยความไม่พอใจเธอได้โวยวายใส่นางเอกชุดใหญ่หาว่านางเอกต้องการแก้แค้นเธอก็เลยไปลงกับองค์ชายอีบี ยองชิวได้พูดขึ้นมาว่าที่พระเอกไปมีความสัมพันธ์กับเธอก็เพราะพระเอกไม่มีความสุขตอนที่อยู่กับนางเอกเขารู้สึกอึดอัดมากที่ต้องทนอยู่กับคนเข้มงวดอย่างนางเอกและครอบครัวที่ยโสโอหังของเธอทำให้นางเอกรู้สึกอับอายจนกลายเป็นความโกรธลุกขึ้นไปตบหน้ายองชิวอย่างแรงถึงสองครั้งซึ่งนั่นก็ได้กลายเป็นจุดแตกหักระหว่างทั้งสองคน วันรุ่งขึ้นยองชิวก็เลยพยายามโน้มน้าวให้ชลายองมาอยู่ฝั่งเธอเพื่อช่วยกันต่อกรกับนางเอกแต่ชายลายองก็ยังไม่ได้ให้คำตอบอะไร ก่อนในคืนนั้นชายลายองจะปลอมตัวเป็นนางกำนัลบุกเข้าไปหานางเอกถึงในห้องเพื่อขอร้องให้นางเอกรับเธอกลับมาอยู่ข้างกายในฐานะข้ารับใช้เหมือนเดิม ทว่านางเอกกลับปฏิเสธด้วยน้ำเสียงเย็นชาจากนั้นก็สั่งให้คนพาตัวชลายองออกไป หัวหน้าซังกุงจึงได้ช่วยเตือนสติชลายองว่าที่นางเอกทำแบบนี้ก็เพื่อสั่งสอนเธอเพื่อเตือนให้เธอเข้าใจในสถานะของตัวเองเตือนให้เธอรู้ว่าตอนนี้เธอเป็นคนของฝ่าบาทไม่ใช่คนของตำหนักพระมเหสีอีกต่อไปแล้วเจ้าต้องทำใจให้ได้เจ้าถึงจะอยู่รอดได้ในวังหลวงแห่งนี้ เพื่อไม่ให้ตัวเองกลายเป็นคนที่ถูกลืมและแก่ตายในวังนี้เพียงลำพัง แชระยองจึงตัดสินใจติดสินบนคิมซังกุงด้วยปิ่นที่นางเอกเคยมอบให้เธอเพื่อให้คิมซังกุงช่วยจัดการทำให้เธอนั้นได้มีโอกาสรับใช้พระเอกอีกครั้ง ขณะเดียวกันยองชิวก็ได้ใช้แก้มช้ำๆของเธอที่เพิ่งโดนนางเอกตบมาหมาดๆในการเติมเชื้อไฟสร้างความร้าวฉานระหว่างพระเอกนางเอกให้มันมากขึ้นไปอีก เช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ได้ตามหัวหน้าซังกุงกับคิมซังกุงมาสอบถามเรื่องรอยช้ำบนใบหน้ายองชิวแต่หัวหน้าซังกุงก็ไม่กล้าเอ่ยปากพูดอะไรคิมซังกุงจึงพูดขึ้นมาว่ายองชิวเรียกชลายองไปคุยเป็นการส่วนตัวด้วยทั้งนี้ก็เพื่อล่อให้พระเอกไปที่ตำหนักของชลายอง ต่อมาพี่ชายคนโตของนางเอกก็ได้มาทำการลาออกจากตำแหน่งด้วยตัวเองโดยอ้างว่าสภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวยพระเอกจึงได้อนุมัติให้ด้วยความยินดีสุดๆก่อนพระเอกจะได้รับเชิญจากอดีตพระราชาให้ไปเข้าร่วมพิธีถวายระฆังที่วัดฮเวอัมซา หากแต่วัดฮเวอัมซาแห่งนี้เป็นสถานที่ที่สวดอุทิศให้กับองค์ชายสองพระองค์และราชบุตรเขยที่สิ้นพระชนม์ไปในช่วงก่อกบฏ วัดแห่งนี้เป็นดินแดนของลัทธิซองลีซึ่งการไปที่นั่นมันขัดต่อหลักปฏิบัติขงจื้อของทางราชวงศ์มากทำให้ท่านอารยุนอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมพระเอกถึงถูกเชิญไปร่วมพิธี ถึงอย่างนั้นพระเอกก็ปฏิเสธคำเชิญของพระราชบิดาไม่ได้อยู่ดี ด้านนางเอกก็ได้รับข้อมูลที่ค่อนข้างน่าสงสัยมาเช่นกันว่าระฆังที่ถวายในการบูรณะวัดนั้นเป็นระฆังที่ยังสร้างไม่เสร็จ คืนนั้นพระเอกก็ได้ไปที่ตำหนักของชลยองตามที่คาดการไว้จริงๆชลยองได้บอกกับพระเอกว่าหากเขารับปากว่าจะมาที่ตำหนักเธอเดือนละสองครั้งเธอจะยอมเปิดเผยว่านางเอกกับพวกพี่ชายคุยอะไรกันบ้าง ก่อนภาพจะตัดไปในวันพิธีถวายระฆังขณะที่ทุกคนกำลังทำพิธีอยู่นั้นพี่ชายนางเอกก็ได้ตามนางเอกออกมาคุยเป็นการส่วนตัวทำให้นางเอกได้รู้จากชายตาบอดที่เป็นสายของพวกเขาว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องนั้นไม่ได้มีแค่ระฆัง พอรู้แบบนั้นนางเอกก็รีบวิ่งกลับไปที่งานทันทีพร้อมกับตะโกนห้ามอดีตพระราชา ถึงกระนั้นอดีตพระราชาก็ยังคงหยิบลูกเหล็กที่มีหนามออกมาจากกล่องจากนั้นก็ปาไปทางพระเอก และตอนที่สองก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ